สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันผิงชุติมาสองจ้า Product Genius จากทาง BMW Barcelona Motor ค่ะ
และดิฉันเซลเอนจอยพักขมลเทิดความรัก ที่ปรึกษาการขายจาก BMW Barcelona Motor เช่นเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้จอยกับน้องผิงนะคะ
ค่ะ
อยู่ในงานบางกอก International Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด แล้วค่ะน้องผิง
ใช่จัดมายาวนานมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนไฮไลท์ของงานนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ก็จะเป็นรถ ไอ เอ็กซ์ แล้วก็ ไอ เอ็กซ์ สาม นะคะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังมี เอ็กซ์ สาม นะคะ X-Drive ยี่สิบ ดี M Sport แอล ซี ไอ ค่ะ ใหม่ล่าสุดเปิดตัวครั้งแรกที่งานนี้ค่ะ แล้วอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ซึ่งทุกท่านจะได้ยนต์โฉมนะคะ นั่นก็คือ หกสามศูนย์ ไอ จี ที M Sport ค่ะ แล้วก็ยังมีรถที่เป็น High Segment นะคะ อย่าง BMW M Performance ด้วย
ค่ะ
ใช่ ยังไม่พอค่ะ
ยังมีอีก
ยังมีอีก
ค่ะ
BMW Premium Selection ก็มาค่ะ เป็นรถผู้บริหารใบน้อยค่ะน้องผิง
อ๋อ ก็คือลูกค้าที่ต้องการผู้รถผู้บริหารก็คือมาที่นี่ได้เลย
ก็มีที่นี่ได้เลย ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ คันนี้เป็น BMW iX สาม นะคะ ที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนคันแรกเลยนะคะ ที่เปิดตัวกัน ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตอนนี้เราไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะคะ จะเป็นในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าเลย แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นะคะ นิวตันเมตรนะคะ และในส่วนของ iX สาม คันนี้นะคะ ออปชันที่ให้มาถือว่าจัดเต็มมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของกล้องรอบคันที่มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบช่วยถอยจอดต่างๆ ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญระบบ Driving Assistant มีให้ลูกค้าจัดเต็ม Full Option แบบ Professional กันเลยทีเดียวค่ะ และในส่วนภายในรถยนต์นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตรงนี้ หลักๆที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์เลย จะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control ซึ่งไม่ใช่ Cruise Control ธรรมดานะคะ จะเป็น Cruise Control ที่เป็นถึง Auto Pilot ให้เราได้ด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของทางด้านหน้าจอนะคะ หน้าจอขนาด สิบสอง นะคะ สิบสอง นิ้วเนี่ยถือถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ รองรับฟังก์ชันภาษาไทยนะคะ และรองรับ Apple CarPlay Android Auto โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายเลย การปรับเปลี่ยนเกียร์การขับขี่นะคะ จะเป็นแบบ one pedal feeling นะคะ ก็คือมีแค่เกียร์เดียวเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ในรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ ในส่วนของเบรกคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คันนี้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ตามคุณลูกค้าได้หมดเลย ไม่ว่าจะเบรกลึกเบรกตื้นยังไงนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย รถคันนี้เขาเรียนรู้กับคุณลูกค้าได้แน่นอนค่ะ ในส่วนของการชาร์จไฟคันนี้นะคะ ไฟเนี่ยที่แถมตัวสายชาร์จนะคะ ที่แถมมาให้กับตัวรถยนต์เนี่ยใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ สอง วันนะคะ ดูเหมือนจะเยอะนะ แต่จริงๆแล้วค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ขับหมดจนถึง สี่ร้อย หรือหรือว่า สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ คุณลูกค้าก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องชาร์จถึง สอง วันขนาดนั้นนะคะ ส่วนถัดมาในเรื่องของตัว flexible charge หรือ wall charge การชาร์จเนี่ยจะชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะคะ
ราคาเริ่มต้นนะคะสำหรับ ไอ เอ็กซ์ สาม นะคะ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ หากลูกค้านะคะ ท่านใดสั่งจองในงานนี้ค่ะ รับไปเลยนะคะ กล้อง GoPro Hero สิบ Black อีกหนึ่งเครื่องค่ะ แล้วยังมีโมเดลรถ BMW นะคะ พร้อมกับ Power Bank BMW น่ารักน่ารักให้อีกด้วยน้องผิง และหากท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าทดลองขับนะคะ ยินดีมากๆน้องผิง มาหาเราได้เลยนะคะ ที่ Barcelona Motor ทุกสาขาค่ะสำหรับวันนี้จอยกับน้องผิงนะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ